กล้องส่องภัยสักครู่เดียวครับ ห้ามวิ่งไหลทาง เตรียมรับใบสั่งไว้เลย นี่หยิบใส่ปั๊บเนี่ยไปหน้าตาเฉยเลยต้องให้กินทั้งเปลือกนะเนี่ย รถตู้คันนี้นะครับมาจอดประกบกะว่าน่าจะมาปล้นครับเอาน้ำมันฉีดใส่โจรเลยเขาเรียกว่าสู้ด้วยน้ำมัน
แม็กซ์รักการขุดเป็นที่สุด และเขาก็ยังจะขุดต่อไป เขาจึงต้องการอาหารสูตรเฉพาะจาก IAMS ที่ช่วยให้เขาแข็งแรง พัฒนาสูตรร่วมกับสัตวแพทย์ IAMS Who I Am
ผมเริ่มทุกๆวันของผมด้วย Colgate Total ที่ช่วยปกป้องช่องปากจากแบคทีเรียยาวนาน 12 ชั่วโมง เมื่ออยู่ตรงนี้ผมไม่ต้องกังวลกับปัญหาสุขภาพช่องปาก Colgate Total
การบ้านเยอะไปหมด
เดิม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 
โอวัลติน มีวิตามิน B12 สูง 3 เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอวัลติน
มีบางอย่างที่ซักทุกวันไม่ได้ ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า Ambi Pur จะตรงเข้าช่วยขจัดกลิ่นเหม็นบนผ้า ให้เหลือแต่กลิ่นหอมสดชื่นจากดาวนี่ใหม่ Ambi Pur สเปรย์ขจัดกลิ่นบนผ้า
Let Me In Beauty คุณค่าสารสกัดจากเซลล์โสมป่า ที่มีประสิทธิภาพมากกว่า 5 เท่า กับผลลัพธ์ที่ผู้ใช้จริงยืนยัน เห็นผลภายใน 2 สัปดาห์ ผิวดูเรียบเนียนสม่ำเสมอและดูกระจ่างใส อ่อนเยาว์และดูกระชับ วิจัยและพัฒนาโดยผู้เชี่ยวชาญจากเกาหลี ใหม่ขนาดทดลอง เซรั่มโสมป่าและครีมโสมป่า วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ
ใช้เทพไทยควรใช้แค่ไหนครับ
ใช้นิดเดียวค่ะ
แค่เมล็ดถั่วเขียวก็รู้สึกสะอาดทั่วทั้งช่องปากแล้ว
เพราะเป็นยาสีฟันสมุนไพรสูตรเข้มข้นค่ะ
หลอดหนึ่งใช้ได้นานคุ้มจริงๆครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่าใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger life.
รับลมสบายแบบนี้เหมือนใส่มามี่โปโก
ที่มีรูให้ลมผ่าน ระบายความอับชื้น 360 องศา แห้ง ไม่พักผิวก็สบาย
มามี่โปโกทุกสัมผัสคือรักอ่อนโยน
Premium Extra Dry ใหม่
ถึงตัวจะเล็กแต่ชอบเล่นใหญ่ เติมพลังเขาด้วยเพชรดีกรีมินิเพื่อสุขภาพที่ดีครบทั้ง 5 ประการ
ในวันที่เขาดูถูกเราตั้งแต่แรกเห็น แค่เพราะเราเลือกทำสิ่งที่ต่าง แต่เราก็ยังยิ้ม เพราะเราต้องเข้มแข็งพอที่จะยิ้มสู้ เพื่อจะได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ปลากระพงเปรี้ยวหวานรวมเบอร์รี่ของเรานะคุณผู้ชมหย่อนลงไปก่อนเลย สีสันน่ารับประทานมาก เอาละพร้อมที่จะราดลงไปบนตัวปลาแล้วล่ะครับ
เมนูของนานาวันนี้มีชื่อว่าปลากระพงย่างกับ herb butter โอเค นานาคิดว่าหนังปลาได้ที่แล้วแหละ เอาล่ะจานเสิร์ฟของเราใบนี้นะคะ เราจะวาง herb butter ของเราไว้ข้างบน น่ารับประทานมากๆ
ไมค์ทองคำ9รอบน็อกเอาท์สัปดาห์นี้ พบกับการแข่งขันสุดดุเดือดที่ไม่มีใครยอมใคร
บ้านนอกวันนี้ ไม่เหมือนบ้านนอกวันนั้นตอนมีคือบ่รักษา มาควายควายังบ่
คะแนนที่เชื่อเฉือนกันจนสร้างความลำบากใจให้กับคณะกรรมการ
เสียดายแทบจะทุกคู่เลยฮะ
สูสีมากคะแนนที่ให้ต่างกันแค่ 0.5 จริงๆนะ
วันนี้คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องใช้คำว่าเสียดาย
ห้ามพลาดทุกความสนุกสนานบนเวทีไมค์ทองคำ9รอบน็อกเอาท์
ถึงหน้าตาเราจะไม่น่าขยุ่ม แต่เสียงหนูเนี่ยขยุ่มพี่โก้ได้นะคะ
ป๋าลองทำดิฮะขยุ่มดิ ไอ้ลองขยุ่มนะ
โอ้ย
โอวัลตินมีวิตามิน B12 สูง 3 เท่า เติมประโยชน์ได้ทุกเวลา โอวัลติน โลตัส
มาชมกล้องส่องฮา